วันนี้พบกับ CookieRun Tower of Adventure กันต่อนะครับผม เอาล่ะวันนี้เราจะไปลง Time Attack ให้ดูนะ อันนี้ผมเล่นไว้ 4.4 วินาทีคือแบบแค่นี้ผมก็เต็มที่แล้ว <laughs> เจพวกนี้ยอดมนุษย์เกินไม่ไหว เดี๋ยวจะมาลงให้ดูทีละอันละกัน อาจจะแบบว่าไม่ได้ top อะไรขนาดนั้นนะก็ลงแบบพอผ่านได้พอเอาเพชรได้เหมือนเดิม ด่านแรกก็สายฟรีเล่นได้เล่นได้ อันนี้น่าจะยากหน่อย อันนี้รู้สึกว่าต้องยิงนะถ้าจำไม่ผิด ไปทีละอันเลยแล้วกัน เอาแรกก่อนเลยฮะวิ่งเดี๋ยวผมจะบอกทุกซอกทุกมุมให้แล้วกันนะ ตัวที่เราต้องเล่นก็เหมือนเดิมฮะ คุกกี้ตัวนี้เลยฮะ แล้วก็พร้อมกับรถเข็นของเขา พร้อมกับรถเข็นคู่ใจ ในการลด speed dash ในความจริงเราต้องเก็บไว้นี่เยอะๆนะ ผมไปย่อยทิ้งหมดตอนแรกๆ ลด cooldown ในการ dash นั่นเอง ตัวที่สองฮะ ตัวที่สอง ตัวนี้ ลิงลม ลิงลม เอาไว้เคลียร์ดันนะ ตัวที่สามน้องพริกน้องพริก น้องพริก ซอสพริก อันนี้จำเป็นมาก เดี๋ยวจำเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูตอนจบแล้วกันนะ ผมจะใส่ รถเข็นให้ตัวนี้ด้วยแล้วกัน ลด cooldown dash ประมาณนี้ 3ตัวเหมือนเดิม อยากได้ผม เนี่ยใส่รถเข็นไป2คันนะ อึ๊บ คือที่ใส่ไม่ได้ใส่ไปไม่ได้ใส่ตัว3ให้พีก็เพราะว่าไม่มีนั่นเอง ควรจะไปกันแบบเนิบๆแล้วกันนะ ให้ดูจุดก่อนว่าควรจะไปจุดไหนประมาณนี้ ไป let's go สไลด์ สไลด์ ปุ๊บ เปลี่ยนตัว สไลด์ เปลี่ยนตัว สไลด์ เปลี่ยนตัว เอ้ย เปลี่ยนตัวนี้ ปุ๊บ แล้วก็ปา ฟับ แล้วก็ไป แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นี่ ปุ๊บ ทวนลมครับ เราวิ่งทวนลม เปลี่ยนตัว อึ๊บ อึ๊บ โอเค เหยียบปุ่ม จุดแรกนะนี่ จุดที่ต้องวิ่งทวนลม ปึ๊บ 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 มามุมนี้ มามุมนี้ ลากมา ลากมา ฟับ แล้วก็ปา ฟับ เข้าให้ สวยงาม สไลด์ไปฮะ อันนี้มาดีฮะ อันนี้มาดี สไลด์ สไลด์ อันนี้ไม่ต้องเหยียบ นี่ไม่ต้องเหยียบ นี่แต่จะทำอะไรให้ดูฮะ ไม่ต้องเหยียบ ไม่ต้องเหยียบ นี่ฮะ มุมนี้ มุมนี้ ถึงวะ อึ๊บ ไม่ถึง เอาใหม่ เนี่ยแหละ มันจะหัวร้อนตรงนี้ ถ้าทำไม่ได้บ่อยๆ เมื่อกี้ผมกระโดดไกลไป อึ๊บ มามุม เอามามุมเลย อึ๊บ ไม่ถึง ผมก็ยังไม่แม่นนะ บอกก่อน แต่ว่า เราต้องทำให้ได้ภายในรอบเดียวอะ ไม่งั้นนาฬิกาเราไม่ทันเวลาแน่นอน เดี๋ยวนะ เอาปิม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  เราต้องฝึกตรงนี้ให้คล่องๆ แล้วก็เฉียงกระโดดเฉียงขึ้นนะ เห็นไหม เฉียงขวาบนเห็นไหม กระโดดลัดไปเลย ปึ๊บ ฟัน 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 ปึ๊บ เอ้า กูกลับมาทำซากอะไรเนี่ย ประมาณนี้ ลาลาต้องใช้พีกระโดดเฉียงอะโดดเฉียงขึ้นไป นี่ใช้เวลาเป็น1 นาทีให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เอาแบบ clean clean fight ตั้งรอบหนึ่ง ก็คือมันต้องแบบ clean clean อะไรรอบหนึ่งแบบห้ามพลาดเลย ผมก็แบบว่ายังไม่ชัวร์100% เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนตัวหนึ่งไม่เป็นไร เฮึบเฮึบ เฮึบ เฮึบ โอ้ยไม่ถึงเหลือธรรมชาติเลยนะ เฮึบเฮึบ เฮึบ เฮึบลากมา แล้วก็ฟับปลา รอบนี้ต้องผ่านรอบนี้ต้องผ่านให้ได้ฮึบรอบนี้ไม่ผ่านไม่เอาแล้วนะ <laughs> ได้ให้ดูแค่นี้พอฮึบฮึบรอบพลิกฮึบโอเค แตะแตะแตะสไลด์สไลด์สไลด์โอเค นี่แบบนี้โอเคนะครับทุกคน <laughs> ด่านแรกเกือบหัวร้อน 4.4 44.88 นะ อันนี้ก็ยังโลกๆอยู่บ้างก็พอผ่านแล้วกันถือว่าพอผ่าน ของเดิมได้ 0.54 ห่างกันแค่แบบ 0.3 เองนะ อันที่สองนี่เราต้องผ่านด่านใหม่ก่อนนะ ไปดูกัน ด่านใหม่เราไม่ต้องใช้พวกนี้ก็ได้มั้ง หรือว่าต้องใช้วะ ไปดูกันจำไม่ได้ ไม่เป็นไรซอบิกน่าจะฆ่าบอสได้อยู่มั้ง จำไม่ได้แล้วแต่นี้ให้ทำอะไรวะ อ๋อให้ยิงให้ยิงให้ยิงโอเคให้ดูนะฮะจังหวะยิง พอมันเลี้ยวไปปุ๊บยิงเลยฟ้าบปึ๊บเรียบร้อยว่าว <laughs> จังหวะที่มันจะถึงโค้งมันยิงตรงนี้ปุ๊บ โอเคนะครับ เรียบไปอันนี้ผมจะไปแบบเนิบๆแล้วกันไปให้ดูแบบเนิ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 บ ลบไปปึ๊บโอเค อันนี้รอมันปิดก่อนนะยิงตอนปิดโอเคแล้วไปฮะ let's go ยิงตอนไอ้โกซ่าซีมันปิดอะ ไปฮะเมื่อกี้เราผิดพลาดทางเทคนิคฮะ ด่านนี้มันจะมี หมีแอบอยู่ด้วยนะนี่ตรงนี้นี่เราแค่ไปปรับมุมตรงนี้ ปึ๊บหมีแอบตรงนี้ตอนแรกผมหาตั้งนานหาไม่เจอ <laughs> หมีหายไปไหนตัวนึงวะโอเคประมาณนี้ เอาฮะต่อไปฮะยิงก่อนจะถึงเอ้ยมาพลาดเอาใหม่ต้องยิงประมาณนี้ เห็นขอบไปเห็นขอบไป เห็นขอบไป น่ะยิงตรงเสายิงตรงเสา เนี่ยยิงตรงเสาเนี่ยเสาเนี่ยยิงตรงเสาเนี่ยโอเค อันนี้ยิงปึ๊บ ไม่ถึงแน่นอนในจังหวะนี้ จังหวะขากลับเนี่ยยิงตรงนี้ยิงนี้อึ๊บไปวาบ ไม่ถึง <laughs> ยิง อึ๊บ โอเคมันต้องยิงแบบ ขากำลังจะกลับอ่ะ ก็คือเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวผมจะคีนไฟให้ดูอีกรอบแล้วกันเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค มันก็ค่อนข้างยากอยู่นะ ก็คือเราต้องเป๊ะอะจังหวะเราต้องแม่นมาก อันนี้ให้เรายิงจนถึงก่อนที่จะถึงโค้งนะยิงตรงนี้ปึ๊บ ไปฮะ let's go โอ้ย โอ้ยโดนสกัดดาวรุ่งโอ้ยโอ้ยหลบหลบครับหลบอย่าเกะกะครับโอ้โหแม่งเอ้ย พลาดโคตรพลาดแบบน่าเกลียด โอ้โห พลาดแบบน่าเกลียดจริงเอาปีแล้วยิงเลยฮะไปฮะ let's go กลับ เราก็พลาดเยอะแล้วเมื่อกี้พลาดตัวไอ้ตรงเมื่อกี้อะรีบเกิน ฮึบ ฮึบ อ่ะยิงตรงเสานะเสานะยิงเสายิงตรงเสาโอเคยิง <laughs> พลาดอีก ไม่สิทำไมแล้วอันนี้มันยิงไม่เท่ากันวะ ทำไมรู้สึก speed ไปเท่าเมื่อกี้วะ หรือเป็นที่ตัวที่มายืนนะ เป็นที่ตัวมายืนปะ พอดีโคตรแม่น แล้วทำไมรู้สึกว่าเมื่อกี้มัน เป็นที่ตัวมายืนบอกว่าวะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเอาอีกตัวหนึ่งยืนมันระยะยิงไม่เท่ากัน น้ำหนักไม่เท่ากัน โอเคประมาณนี้ ให้กดยิงตรงเวลาถึงเสาอะ อ่ะโอเคต่อไปอันนี้แหละ อันเนี้ย เราต้องมี damage ด้วยไม่งั้นยิงไม่เข้า ผมจำไม่ได้ว่าใช้อะไรสู้วะ น่าใช้ข้าวไรสู้หรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูก่อนจำไม่ได้ คือผมไม่ค่อยมีตัวท่าแสงอะประเด็นอะมียอนนั่นแหละ แต่ยอนก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นปะ จำได้ว่าใช้ตัวอะไรสู้วะ ลุงปะไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนลืมละ ติ๊กถูกด้วยนะติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะไอ้ติ๊ก on ด้วย เวลาตายเสร็จจะได้ออกมาได้เลย อันนี้ผมสู้มาตั้งแต่วันแรกแล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้อะไรสู้อันนี้พอผ่านพอเราไม่มี damage ขนาดนั้น อ๋อโอเค จำได้แล้ว เอานี่วางพิษ วางไฟโอ๊ยโอเคเอาไม่ คือไม่ได้เล่นรอบเดียวผ่านแน่นอนอันเนี้ยผมแบบ ไม่มีตัว damage ท่าแสงเนี่ย เข้าไปใกล้โดนผลักเลย ต้องใจร่มๆหลายรอบอยู่อันเนี้ย โอเคผ่าน ประมาณนี้คือแบบ ผมแบบว่าก็หัวร้อนอยู่นะด่านเนี้ย52 วิโอเคประมาณนี้พอแล้วด่านนี้แบบว่าไม่อยากหัวร้อนไปมากกว่านี้ ประมาณนี้นะ ดีกว่าเดิมวะดีกว่าตอนแรกบอกว่าเหมือนจะดีกว่าตอนแรกเลยนะโอเคประมาณนี้แหละนะ อันนี้ต้องใช้ damage อ่ะใครมี damage ก็สบาย โอเคเอาไว้เจอกัน See you again next time.